ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โหอากาศ ดูดิ หมอกครึ้ม น่ากลัว จะตกไม่ตกเนาะ วันนี้จะเดินทางด้วย เดี๋ยวไลฟ์สดกันนะกันนะ
โอเคครับผม กับช่วงวัน การเดินทางของ ความรู้สึกที่เราจะต้องไปกันทางไกลมากเลยครับช่วงนี้ โอเค ลองดู สวัสดีครับ ช่วงนี้กับ ด้านหน้าเวทีของ การทดสอบ ไลฟ์สด นะครับ โอเคครับผม